สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาลองนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นน้ำยาฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ จากงานเก่าใช้ตัวนี้ไปนะครับ ฝาเขียวนะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมสั่งมาไม่เหมือนกันนะ มาลองดูนะครับว่า ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงบ้างเอามาลองดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงบ้าง เรามาแกะกันเลยครับ นะครับ ตัวนี้เป็นฝาสีส้ม นะครับ วิธีใช้นะครับเขาบอกให้เติมทิ้งไว้ 3-4 วันนะครับ แล้วก็ค่อยนำไปชาร์จนะ ชาร์จด้วยกระแสต่ำๆนะครับนะเรามาลองดูกันนะครับ ว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงนะครับ ลองมาเทียบกับตัวนี้ดูนะครับนะตัวนี้จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ย มัน ไม่ค่อยจะ คืนมาสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเซลล์เสียด้วยนะครับนะเซลล์แบตเตอรี่มันไม่ค่อยดีแล้วนะครับนะก็เลย มันเก็บไฟไม่อยู่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เรามาลองดูกันนะครับ เรามาลองดูอีกเคสหนึ่งนะครับนะอีกเคสหนึ่งผมก็จะใช้น้ำยาตัวนี้ลองเหมือนกัน นะครับอ่านค่าได้ 12.41 นะครับโวลต์นะครับ แล้วก็ความต้านทานที่ 9.7 นะครับ 9.79 มิลลิโอห์มนะครับ มี CCA ที่ 200 259 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเติมน้ำยาดูนะครับ ว่า CCA จะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ แล้วมันจะเพิ่ม การเก็บแรงดันได้ไหมนะครับ แบตรุ่นนี้ก็เริ่มจะไปแล้วเหมือนกันนะครับนะ ก็เก็บไฟไม่ค่อยอยู่แล้วครับ ครับหลังจากทิ้งไว้ 3 วันแล้วนะครับนะลองมาชาร์จดูนะครับ นี้ผมชาร์จไว้ประมาณครึ่งวันเลยนะครับนะเป็นชาร์จอ่อนๆนะครับ ชาร์จกระแส 10 แอมป์ 5 แอมป์นะครับนะ ก็ ลองดูนะครับ ลองมาวัดค่ากันดูนะครับ ครับ ลอง test ค่าดูนะครับนะก็ได้แรงดันที่ 12.81 นะครับ นะความต้านทานที่ 9.2 นะครับ ค่า CCA นี่ 300 นะครับ ดูไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับนะ ดูค่าการเก็บประจุมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะครับพูดง่ายๆนะ ก็ คิดว่านะครับ ประสิทธิภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับนะกับการใช้งานนะครับนะฝาเขียวนี่ยังมีเห็นบ้างนะครับยังมีเห็นหืออืออะไรบ้างนะแต่ฝาส้มนี่ เติมเหมือนไม่เติมเลยครับนะสรุปนะครับ อาจจะเป็นที่เซลล์แบตเตอรี่ด้วยนะครับนะเซลล์แบตเตอรี่มันเสื่อมแล้วนะครับเสื่อมสภาพแล้วนะครับนะ แต่ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ครับพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับนะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใคร อยากลองใช้ก็ลองดูได้ครับนะดีกว่าไม่ได้ลองครับราคานิดหน่อย นะครับ ราคาใน Lazada นี่ถูกครับ รู้สึกจะ60 บาทนะครับอันหนึ่ง นะ ก็ถ้าใครอยากให้ลองผลิตภัณฑ์อะไรนะครับนะลองแนะนำไปได้นะครับนะ แล้วผมจะไปหามาลองให้นะครับใช้ได้จริงก็บอกว่าใช้ได้นะครับใช้ไม่ได้ผลก็บอกว่าไม่ได้ผลนะครับนะผมพูดตรงๆนะครับนะ ก็ มันเครื่องมือวัดมันบอกชัดเจนครับ นะ ก็ดูอันนี้ก็ CTA จากของเดิมมัน200กว่าๆนะครับนะก็อันนี้ได้300นะครับนิดหน่อยครับนะขึ้นมานิดหน่อย นะ แต่ว่ามันเก็บประจุไม่ค่อยอยู่นะครับนะเราหวังว่าจะเอามาช่วยยืดอายุการเก็บประจุ นะครับจากเก็บประจุได้นานๆขึ้นนะฮะก็ ไม่ได้ผลครับนะไม่ยืดอายุไอ้ประจุ นะครับ ก็เก็บไฟไม่อยู่เหมือนเดิมนะครับพูดง่ายๆนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ